นายกใหม่แล้วก็นายกรักษาการ
อืม
สองท่านที่มาประกบคู่กัน
อืม
ปกติเวลาเราเล่าข่าวของ ท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
อืม
โอ้คอมเมนต์นี่ไหลมาก
อือ ๆ
คอมเมนต์ในในออนไลน์เนี่ยจะไหลมาก ตอนนี้เนี่ยไม่รู้ไหลคูณสองหรือเปล่า
เดี๋ยวจะดูให้เดี๋ยว
อ๋อ
อะ
ดูเดี๋ยวดูให้
<laughs> เดี๋ยวด้วย
เดี๋ยวดูให้ดูให้ดูให้นะ
หลังจากที่ได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของไทยนะคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เขาเรียกว่ายังมีนายกรักษาการก็คือพลเอกประยุทธ์อยู่นะครับเนื่องจากว่าก็ต้องรอให้ครม.ชุดใหม่นั้นเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนก่อนเข้ารับตำแหน่งนะครับ ถึงวันนั้นอ่ะวันที่เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนเนี่ย ตำแหน่งนายกรักษาการก็จะสิ้นสุดลงนะฮะพลเอกประยุทธ์ก็จะสิ้นสุดลง
ค่ะ
ในตำแหน่งนี้นะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ท่านก็เดินทางไปที่ทำเนียบฮะตามปกตินะครับอันนี้รถที่เข้าไปเนี่ยรถเบนซ์สีดำเนี่ยนะ เป็นรถของพลเอกประยุทธ์เข้าทำเนียบตอนประมาณเก้าโมงเก้านาที นี่นะฮะ
อืม
อยากรู้เลขทะเบียนเปล่า
ค่ะ
เอารถเบนซ์นายกเนี่ยสี่กตสองเก้า รถคันเดิม ส่วนคันนี้รถตู้เอาผาดนะรถตู้เอาผาดเข้าไปตอน สิบเอ็ดโมง
ค่ะ
รถของคุณเศรษฐาทวีสินโตโยต้าเอาผาดสีดำหมายเลขทะเบียน แปดกผหนึ่งหนึ่งสองเจ็ด กรุงเทพนี่ซูมให้ดูเลยทะเบียนรถเนี่ยอ่านี่นะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ การเข้าทำเนียบครั้งนี้ของคุณเศรษฐามาในฐานะนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบมาเข้าพบรุ่นพี่ อ่านี่นี่โค้งหัวยกมือไหว้ โดยเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นการส่วนตัวที่ห้องโดมทอง เห็นว่ามาสวัสดีกราบผู้ใหญ่แล้วก็ขอคำแนะนำในการทำงาน
ค่ะ
ซึ่งก็มีทางคุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเลขาธิการนายกรัฐมนตรีร่วมพูดคุยด้วยนะครับนี่นี่ภาพตอนไหว้เมื่อสักครู่ นี่คุณพิรพันธ์นะเจอคุณพิรพันธ์ และก็เจอกับพลเอกประยุทธ์นะฮะ ผมเนี่ยอยากให้พี่แป๊ะบรรยายช่วงเวลาตรงนี้มากเลย
อ่ามา
มา โอ้โฮ
คุณพีรพันธ์เนี่ยยืนรออยู่นะครับ
พร้อม
ครับ
นี่ไหว้เนี่ยนับดูนะทั้งหมดนี่มีกี่ไหว้นะ
เออ
เนี่ยเดินเข้าไปอยู่ที่ห้องโถงชั้นล่างของตึกไทยคู่ฟ้า
นับด้วยเหรอ
ต้องนับมีหลายไหว้มาก
เหรอ
นี่ทันทีที่ลงจากรถปั๊บเนี่ยครับหนึ่งไหว้แล้ว
เออเออหนึ่ง เออ
นับไปนะ
ครับ
มีประมาณสักสิบกว่าไหว้
เออ
นะครับแต่ว่าเป็นคนที่สูงสง่านะหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตร
ครับ
นะครับคุณเศรษฐาทวีสินนี่นะครับเนี่ยฮะไปที่ห้องโดมทองรอนายกเนี่ยเดินเข้าไปอ้าวทำไมเปิดหลายเที่ยวแล้วนะเออเนี่ยอ้าวเข้ามาแล้วเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นะครับเนี่ย
อ่า
รอยยิ้มใบหน้าของทั้งสองท่านนะเมื่อวานนี้นะคือเรียกว่าเนี่ยยิ้มตลอดนะระหว่างการสัมผัสมือกัน
ครับ อืม
นะครับก็ยิ้มนะฮะยืนจังหวะนั่งเนี่ยก็ดูสิพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านหน้ายิ้มแย้มตลอดเลยนี่นะครับที่ห้องโดมทองในตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลแม้ว่านักข่าวจะไปถ่ายมาอีกมุมหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเป็นภาพอะไรพอคุยกันในห้องรับรองปั๊บออกมาด้านนอกตึกไทยคู่ฟ้า
อ่า
นะครับพามาเยี่ยมชมบรรยากาศด้านนอกของตึกนี่ชี้นี่ตรงนี้นะอยู่มุมนี้นะห้องทำงานอยู่มุมนี้มีหลายมุมนะสองตึกมีการสร้างใหม่นี่นะครับแบบนี้นะครับอยู่ที่นี่นะนะครับมีความสุขมากเลยแต่ว่าเครียดว่าอย่างนั้นเออนี่นะครับเพราะว่าทำงานหนักไม่เป็นไรนะครับเนี่ยผมในฐานะรุ่นพี่นะผมก็แนะนำให้ทุกอย่างเลยเวลาเข้ามาที่นี่นะเราจะต้องเนี่ยใจนิ่งๆใจแข็งๆเข้าไว้นี่
นี่ นี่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 
เห็นไหมน้ำตกข้างหลังเห็นไหมเนี่ยมุมนี้
ทำไมผมนึกถึงเพลงนี้มันลอยขึ้นมาในหัวเลยอะ
เพลงอะไร เพลงอะไรเพลงอะไร
รู้เลย <laughs> โอ้โฮ
โน่นแน่นกเขา จูกรุก
<laughs> เออมันก็เหมือนคู่บ่าวสาวเวลาหนุ่มก็พาสาวไปเที่ยวนะฮะเห็นนกเนี่ยมันคู่กันมันนั่งมันยืนเกาะกันเขาก็ชี้นั่นไงนกเห็นไหมเออนี่แบบนี้
อะ เหรอ ครับ อ๋อชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้
อ่า ประมาณนั้นมีการแซวกันแต่ว่าภาพน่ารักน่าชังมากเมื่อวานนี้
เออ ครับ อือหือ
ในทำเนียบรัฐบาล
เออ
นักข่าวนี่บอกว่านอกจากจะเดินดูนะยังมีการนั่งรถพาชมด้วยนะ
เหรอ
เออเมื่อวานนี้นะครับเนี่ยเมื่อวานนี้คุณเศรษฐาเนี่ยใส่เนคไทสีเหลืองเข้าไปที่ทำเนียบแต่ว่าท่านนายกใส่เนคไทสีฟ้าคุณพีรพันธ์ก็ใส่เนคไทสีฟ้าเหมือนกันนะฮะเห็นไหมเดินเนี่ยมีความสุขมากเมื่อวานนี้คนดูก็มีรอยยิ้มไปด้วยนะครับคนที่อยู่ในทำเนียบก็มีรอยยิ้มไปด้วยเมื่อวานนี้เออนี่นะเห็นไหม
อืม อืม ครับ
คุณบรรจงภาพอย่างนี้เขาบอกว่าเป็นภาพที่จะได้รับการจารึกไว้นะครับในประวัติศาสตร์การเมืองไทย
เหรอ
นะครับในวันที่ ยี่สิบสี่
อืม
สิงหาคม
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาบอกว่าภาพแบบนี้นะครับบรรยากาศแบบนี้เราไม่ค่อยจะเคยเห็นนะ
เมื่อวานนี้
นี่นะครับแต่ว่าในต่างประเทศเขาเนี่ยเขาก็มีเหมือนกันนะเป็นการส่งมอบงานส่งมอบตำแหน่งส่งมอบหน้าที่
อืม ครับ
ฮะของผู้นำคนเก่าที่จะออกฮะ
พี่แป๊ะ ถ้าไม่ใช่คุณเศรษฐาถ้าเป็นคุณทิมพิธานี่เราจะได้เห็นภาพนี้ไหม
มีคนพูดก่อนหน้านี้
เออ
ในตอนที่คุณพิธานี่นะครับเนี่ยมีปัญหาเรื่องการหาเสียงนะครับของสวนี่มาหนุนเนี่ยนะ
ครับ อืม
เขาบอกว่าถ้าหากว่าท่านนายกเนี่ยเชิญคุณพิธาเข้าทำเนียบ
ครับ
จบแล้ว
อ๋อเหรอ
จบแล้วในตอนนั้นแต่ทำไม
อ๋อ
บิ๊กตู่เนี่ยไม่เชิญคุณพิธาเข้าไปทำเนียบ
ก็ตอนนั้น
เพียงแค่คำพูดเดียวที่คุณบิ๊กตู่บอกว่าเฮ้ยสวอาหนุนคุณพิธาเท่านั้นแหละจบเลย
อ่า ตอนนั้นยังไม่ได้โหวต
ยัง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 แต่ว่าแต่ว่าไอ้วันนั้นมันไม่ไม่เหมือนวันนี้นะครับวันนี้ทันทีที่พรรค
อ่า อ่า
รวมไทยสร้างชาติของบิ๊กตู่แม้ว่าท่านจะลาออกแล้วนะแต่ว่าท่านก็ยืนเป็นเงาทะมึนอยู่ข้างหลังอยู่นะครับหนุนให้คุณ
ครับ
เศรษฐาปั๊บเนี่ยบรรยากาศมันก็เลยมีแบบนี้เกิดขึ้นให้ดู
ครับ อ๋อทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเรียกว่าโอ้โห
เออ โอ้โหเนี่ยเสียบ
เหมือนขั้วบวกขั้วลบเลยนะ
ใช่เสียบกันทิ่มแทงกันทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับปากถือไม้แต่ว่าข้างหลังเนี่ยถือดาบอยู่อะไรต่างๆเนี่ยเออแต่บอกว่าให้ลืมซะคุณเศรษฐาบอกว่าให้ลืมซะให้ลืมไอ้คำพูดบอกว่าลืมสองลุงไป
อืม ครับ อ่า อ่า ครับ เพื่อไทยเนี่ยเคยด่าพลเอกประยุทธ์บอกปล้นอำนาจ
อ่าก็บุกทั้งหมด
ปล้นอำนาจจากนายกยิ่งลักษณ์อ่า
อืมทั้งหมดเขาบอกว่าอย่าไปคิดถึงในอดีตให้คิดถึงวันนี้
เหรอ โอ้โห
ให้คิดถึงวันนี้เท่านั้น อ่าลืมคำว่าไอ้สองลุงอ่าไม่ใช่ไอ้สองลืมคำว่าสองลุงไปให้หมดซะว่าอย่างนั้นนะลืมลืมไปให้ให้เริ่มใหม่ให้เริ่มวันนี้
อืม ครับ เออ ลืมไปแล้ว แล้วคนที่สู้จนตายอ่ะ สู้ เพื่อพรรคเพื่อไทยจนตายไปแล้วเนี่ยหลายคนเนี่ย
เอาก็ก็บอกว่าอย่าให้คิดถึงอดีตไง
อะ เหรอ
เออให้คิดแต่ปัจจุบัน
อ่ะอ่ะ
เออ
อ่ะคิดถึงปัจจุบันและอนาคต
ใช่ครับ
ส่วนพลเอกประยุทธ์บอกกับคุณเศรษฐาบอกว่าหลังจากนี้ผมจะใช้ชีวิตแบบสบายๆวางมือละไปตีกอล์ฟดีกว่าเอาเวลาไปตีกอล์ฟนะฮะ
ไปตีกอล์ฟ อืม ค่ะ
แล้วก็มีนี่นะครับพลเอกประยุทธ์ไปดูตอนที่ไปส่งคุณเศรษฐาขึ้นรถเนี่ยนะ
เดี๋ยวนะ ที่ผมบอกว่ากี่ไหว้เนี่ย กี่ไหว้เนี่ยนะ
นับนับมาแล้วใช่ไหม
เอ่อตอนเข้าเนี่ยไม่นับนะตอนออกนะ
ครับ
อ้าวนัดนัดเอาใหม่ทีนะตอนออกนี่ประตูเปิดมานี่หน้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้านะ
หนึ่งสอง
อืม
สองนะนะเอ่อนะสามนะเอ่อยังนะอ่าโค้งหนึ่งอ้าวนะฮะยังนะอ้าวสี่อ่าโค้งอีกสองเออนี่เป็นไง
ค่ะ สาม
อืม
เออนี่นับเมื่อวานนี้นะ
อืม
นี่นะครับเนี่ยรถเอาผาดนะครับของนายกเศรษฐาก็มาจอดรอ
ครับ
นายกบิ๊กตู่เลยยังยืนส่งนะ
อืม
ยืนส่งจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายที่รถคันนี้ลับตาไปนะเห็นไหมยืนอยู่นะยืนอยู่เห็นไหมเงาอยู่นู่นเลยนะฮะไม่ยอมขึ้นไปนะจนกว่านายกใหม่นี่แหละรถจะลับตาไป นะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวไปปั๊บเนี่ยนะบิ๊กตู่ยังยืนอยู่นะยังยืนอยู่โบกมือโบกมือและก็ขึ้นบันไดไป
อื
อืม
ม
ตึกไทยคู่ฟ้าห้องทำงานเห็นไหม
เข้าใจว่าทีมของทางฝั่งพลเอกประยุทธ์ก็คงจะมีอยู่ด้านหลังด้านซ้ายอีกหลายท่านนะคะ
มีมีหลายท่านฮะ
คุณเศรษฐาก็ไหว้พลเอกประยุทธ์ครั้งแรกและที่เหลืออาจจะผู้ใหญ่ทั้งหลังหรือเปล่า
ครับครับครับไหว้ไหว้ไหว้แต่เขาบอกว่าอาการไหว้ของคุณเศรษฐาเนี่ยนะคะเขาบอกว่า น่ารักมาก
เหรอ
ค่ะ
เวลาไหว้ผู้ใหญ่ก็คือว่าบิ๊กตู่เป็นพี่ไง
ครับ
บิ๊กตู่ก็จะเจ็ดสิบแล้วคุณเศรษฐานี่หกสิบสองใช่ไหมก็เป็นเหมือนผู้ใหญ่เนี่ยไหว้ไหว้ปั๊บเนี่ยโค้งศีรษะ
อืม
ไหว้แบบโค้มตัวเลย
เออโค้งศีรษะเป็นไหว้ที่ลักษณะก็บอกว่าโอ้โหนี่แหละเนี่ยเป็นการไหว้ที่ถูกต้องเคารพคารวะเลยนะครับหมายความว่าผู้น้อยเคารพผู้ใหญ่
ครับ อ่า
นี่คือไหว้แรกคือตอนเมื่อกี้ไหว้แรกปั๊บเนี่ยบิ๊กตู่ก็มาจับมือรับไหว้ไง
ครับ
มาจับมือรับไหว้คุณเศรษฐานี่นี่ดูสิโค้งแบบเนี้ยเห็นไหม
อืม อืม
นี่เป็นการไหว้ที่เขาบอกว่าเนี่ยถูกลักษณะของการไหว้แบบแบบประเพณีไทยเลยนะ
แบบอ่อนน้อมถ่อม
อ่า
อ่อนน้อมถ่อมตน
ตน
ก้มหัวมากเลย
ก้มหัวก้มศีรษะเลยท่านผู้ชมฮะเมื่อวานนี้เขาบอกว่าอย่างที่บอกว่าเนี่ยภาพนี้นะจะต้องถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยอีกนานอีกนานตราบนานเท่านานนัด
อ่า ครับ ครับ อืม
วันนี้มีภาพไหมนัด ภาพของอดีตนายกรัฐมนตรีที่เขาเอาภาพบิ๊กตู่น่ะไปติดไว้
คนไหน
อ๋อมีมี
มีไหมเออมีอยากจะดูหน่อยอ่า
มี เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูที่ห้องโถงใช่ไหม
ยังไม่ไปเลยเอาภาพอดีตนายกเนี่ยมาติดแล้ว
อ่า ครับ
เออ
อ่าเอาคุณเศรษฐาก่อนหลังจากที่ออกจากทำเนียบนะก็เดินทางไปที่พรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าที่ไปทำเนียบมาเนี่ย ไปคุยอะไรมาบ้างนะครับก็บอกนะครับบอกว่าเนี่ยไปไปเยี่ยมเยียนเคารพตามมารยาทโดยพลเอกประยุทธ์ก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยบ้านเมือง ในฐานะที่ผมเนี่ยเป็นผู้น้อยผมก็เข้าไปรับฟังว่ามีปัญหาอะไรต้องแก้ไขอย่างไรท่านก็น่ารักพาผมชมทำเนียบ แล้วก็บอกนะครับบอกว่าเนี่ย ทางพลเอกประยุทธ์เนี่ยยังบอกให้ผมเนี่ย ใจเย็นๆอดทนยึดมั่นนะดูแลชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นโยบายดีๆของพลเอกประยุทธ์ที่ทำเอาไว้ฝากสานต่อด้วยเออนะครับ นักข่าวก็ถามบอกว่าเนี่ยได้ลองนั่งเก้าอี้นายกหรือยังเออเพราะว่าเห็นบอกว่าเนี่ยไป
เออ
เดินดูห้องทำงานนายกที่เวลาที่วันเด็กแห่งชาติเขาจะเปิดให้เด็กเข้าไปนั่งใช่ไหม
ค่ะ
ทางคุณเศรษฐาบอกว่าได้เข้าไปดูนะห้องนี้แต่ว่ายังไม่ได้ลองนั่งเก้าอี้
อืม
อ่ะเดี๋ยวลองฟังฮะ
เป็นการไปเคารพตามมารยาทนะครับ แล้วก็ ก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยบ้านเมืองมานะครับ ผมในฐานะที่เป็นผู้น้อยแล้วก็เพิ่งรับการแต่งตั้งก็เข้าไปเรียนพบ ปรึกษาหารือว่าท่านมีเรื่องอะไรจะฝากฝังเกี่ยวกับบ้านเมืองไหมนะครับ ก็เป็นการสนทนากันแล้วท่านก็น่ารักที่จะพาชมทำเนียบด้วยนะครับ ท่านก็บอกบอกว่าผมเองผมมาจากภาคเศรษฐกิจ ก็วิธีการบริหารจัดการบ้านเมืองก็อาจจะแตกต่างกับการบริหารจัดการ บ้านเมืองนะครับ ก็มี หลายภาคส่วนที่ต้องคำนึงถึงนะ ให้ระวังด้วยให้ มีความใจเย็นให้มีความอดทน นะครับ ยึดมั่นดูแลเรื่องชาติศาสน์กษัตริย์นะครับ แล้วก็ นโยบายอะไรดีๆที่ที่ท่านทำไว้ก็ฝากดูแลต่อด้วย
คุณเศรษฐาก็ยืนยันบอกว่าเป็นการพบกันพูดคุยธรรมดาเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้นะครับถามว่ารู้สึกอย่างไรกับการเจอกันครั้งแรกบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพ
ค่ะ
อ่านะฮะพลเอกประยุทธ์เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพนะครับ นี่นะครับถามต่อว่าเนี่ยเป็นความตั้งใจของคุณเศรษฐาใช่ไหมที่เดินทางไปพบพลเอกประยุทธ์บอกว่าใช่ และพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไม่เคยมีนายกสองท่านมาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ส่วนกระแสตอบรับที่ออกมาในวันนี้เป็นภาพที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเพราะก่อนหน้านี้มีแต่ภาพความขัดแย้ง วันนี้จะทำให้ลบความทรงจำเหล่านั้นไปได้หรือไม่คุณเศรษฐาบอกว่าก็คงจะลำบากเรื่องความขัดแย้งที่มีอยู่ในหลายภาคส่วนไม่ใช่ว่าพบเจอครั้งเดียวแล้วจะจบไปได้ต้องให้เวลาและการกระทำเป็นตัวพิสูจน์อย่างน้อยก็ได้ทราบเจตนารมณ์ของพลเอกประยุทธ์แล้วว่าต้องการก้าวข้ามความขัดแย้งเป็นห่วงบ้านเมืองด้วยความจริงใจ และเราก็ต้องพยายามทำงานร่วมกันต่อไปนะครับ
ค่ะอันนี้ฝากฝั่งคุณเศรษฐาหลังจากที่ได้พบปะกับพลเอกประยุทธ์นะคะส่วนทางฝั่งพลเอกประยุทธ์เองเนี่ยหลังจากที่ได้พบกับคุณเศรษฐาแล้วเนี่ยนะคะก็ไปเป็นประธานการประชุมสภากลาโหมแล้วนะเจอนักข่าวนักข่าวก็ถามถึงการไปพบคุณเศรษฐานี่แหละนะคะพลเอกประยุทธ์ว่ายังไงลองฟังดูค่ะ
ครับ
วันนี้คุยกับคุณเศรษฐาเป็นไงบ้างครับ
ไม่ก็ดีเป็นเป็นเป็นการพบกันในเวลาที่สมควรนะนะ ก็ท่านก็ติดต่อมาว่าขอพบขอมา อะไรล่ะมาพบเพื่อจะได้ทำความรู้จักซึ่งกันและกันผมก็ต่างคนต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันนะ ก็จะเห็นจากจากภาพออกไปแล้วล่ะนะก็คุยกันก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากนักเพราะมันเวลาก็จำกัดใช่ไหม ก็ก็ฝากดูแลทุกอย่างอ่ะหน่วยงานความมั่นคงต่างๆทำความเข้าใจกันให้ดีนะจ๊ะท่านก็รับไปนะ คือท่านถามมาผมก็ตอบไปอ่ะนะผมผมก็ต้องรักษามารยาทเหมือนกันว่าเออจะไปก้าวล่วงอำนาจวันข้างหน้าไม่ได้หรอกนะ ก็บอกมีอะไรก็ปรึกษากันก็แล้วกัน
โอ้ฝนตกนะคะ เสียงก็จะดังๆหน่อยนะคุณผู้ชมคะ
ครับ อืม
ซึ่งท่านก็บอกว่าไม่ได้คุยอะไรกันมากนักนะ ก็ได้ทำความรู้จักกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันก็ฝากดูแล พิจารณาอะไรที่ต้องปรับเพื่อชาติ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ฝ่าสายฝนไปถ่ายภาพกับนักข่าวนะคะ บอกกับนักข่าวว่ายังไม่ได้ไปไหนสักหน่อย แล้วก็พอนักข่าวจะร่วมกันร้องเพลงคนไม่สำคัญให้นะคะ ก็ยิ้มรับค่ะแล้วก็บอกอ่าแล้วก่อนบอกว่าจะฝากสื่อกับว่าที่นายกคนใหม่ไปแล้วนะอ่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะไปพักผ่อนและข้าราชการเนี่ยเกษียณหกสิบแต่พลเอกประยุทธ์บอกว่าเนี่ยเออท่านเกษียณเจ็ดสิบเลยนะ
ครับ
นะคะอ่ะเดี๋ยวมันจะมีช่วงนักข่าวร้องเพลงให้พลเอกประยุทธ์นะลองฟังนิดนึงแล้วกันค่ะ
อ่า
ก็บอกมีอะไรก็ปรึก
อ๋อ ร้องเพลงให้นะฮะ
ค่ะ
นี่คุณวาสนานานุ่วม
ค่ะค่ะ
อ่ะ ทีนี้ก็เมื่อวานเมื่อวานที่ไปสภากลาโหมเนี่ย
เดี๋ยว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  อ่า อ่า
ไปนี่นะ ไปเคาะชื่อผู้บัญชาการทหารเรือนะ
อ่าได้ยังได้ยัง
ก็ได้แล้วไงก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยเคาะไปแล้วสามเก้าอี้
ครับ
เหลือตำแหน่งผบทลนะฮะ
อืมอืม
ต้องเคาะวันที่สอง
ครับครับ
แล้ววันนี้วันนี้เนี่ย จะมีการเคาะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อ๋อนี่ก็มาอยู่แล้วร้อยลำอยู่แล้ว
อ่าเนี่ย
อ่า
ก่อนก่อนที่ท่านจะหมดหน้าที่เนี่ยโอ้โหเคาะตำแหน่งสำคัญสำคัญ
ครับครับ ครับครับ
ของชาติบ้านเมืองเนี่ยผบสี่เหล่า
อืม
ผบตรอีกนะฮะ
อืม
แล้ว อ่ะย้อนไปดูที่ทำเนียบหน่อยที่พี่แป๊ะพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ ภาพ ที่เขาจะนำภาพของอดีต
ทำเนียบเขาเรียกว่าทำเนียบ
อ่า
นายกคืออดีตนายกรัฐมนตรี
อดีตนายกเขาจะเอาภาพมาติดที่ห้องโถงทางเดิน
อืม ใช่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 
ตอนนี้เนี่ยภาพของอดีตนายกเนี่ยขึ้นฝาผนังแล้ว
ครับ
คู่กับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งเป็นอดีตนายกคนก่อนหน้านี้
ครับ ครับ
เนี่ยนะฮะ
ฮะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ภาพของอดีตนายกเนี่ยขึ้นฝาผนังเป็นที่เรียบร้อย
ครับไปติดไว้
ค่ะ
ติดไว้
ก็จะเป็นเขาเรียกเป็นระเบียบปฏิบัติ
ครับ
ว่านายกรัฐมนตรีนะครับคนที่มาอยู่ที่นี่คือทำเนียบเนี่ย
ครับ
นะครับเวลาพ้นตำแหน่งไป ก็จะมีภาพและก็ชื่อนะครับเริ่มต้นทำงานวันไหน
อืม
และก็หมายความว่าก็หมดวาระเมื่อไหร่
ครับ
กำกับไว้ด้านล่างของรูป
แล้วเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ เก้า ปีที่แล้วเนี่ย ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นวันที่พลเอกประยุทธ์ ได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อวานนี้เนี่ยครบ เก้า ปีพอดีเป๊ะเลย
เก้าปีพอดีเป๊ะเลย
รับโปรดเกล้า
อืม
เออเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเนี่ย เขาเรียกว่าเหลื่อมกับคุณเศรษฐาเนี่ยหนึ่งวันนะ คุณเศรษฐารับวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม
อืม
สิงหา
อืมอืมอืม
หกหก พลเอกประยุทธ์รับโปรดเกล้าวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาปี ห้าเจ็ด
ค่ะ
ครับ
โอ้นั่นนะ
อ่า นี่ นี่คือพลเอกประยุทธ์ก็ยังอยู่นะ
อ่า
จนกว่าจะถึงวันถวายสัตย์ปฏิญาณ แต่รูปขึ้นแล้วนะคะ
ครับ
รูปขึ้นมาอยู่ที่
อืม
อ่า
ทำเนียบนายกรัฐมนตรีแล้วนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวดูบรรยากาศของคนอื่นๆที่เขาเห็นภาพเมื่อวานนี้ที่คุณเศรษฐากับพลเอกประยุทธ์เจอกันหน่อยนะคะ
ใช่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  อ่า
อย่างคุณอนุทินเนี่ยก็บอกว่าคือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะ ประเทศไทยอยู่ได้ด้วยความเข้าใจรอยยิ้มหนักนิดเบาหน่อยเข้าใจอภัยซึ่งกันและกันคิดว่าทำเพื่อบ้านเมือง เคยอยู่คนละขั้วแต่ด้วยสปิริตต้องมารับงานต่ออ่ะท่านก็ส่งงานให้การต้อนรับท่านที่จะมารับงานเป็นภาพน่ารักนะควรใช้โอกาสนี้ทำเรื่องที่เป็นปัญหามานาน ขจัดความขัดแย้งรวมความสามัคคีเข้าไว้ด้วยกัน อันนี้คุณอนุทินว่าแบบนี้ แต่ว่าทางอีกด้านหนึ่งคุณณัฐชาบุญอินชัยสวัสดิ์สสกทมพรรคก้าวไกลเนี่ยก็บอกว่าคือมันเป็นเรื่องผิดแปลกนะกับการส่งมอบอำนาจ คือไม่ได้เป็นเรื่องผิดแปลกกับการส่งมอบอำนาจ แต่ก็คือว่ามันมีเรื่องเคลือบแคลงสงสัย เพราะว่าพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจจากคุณยิ่งลักษณ์มา ซึ่งเป็นรัฐบาลจากเพื่อไทยเกือบเก้าปีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โปรดิวเซอร์นัทครับ
ค่ะ
ช่วยเอาภาพคุณณัชชาขึ้นมา
คุณณัฐชาอ่ามา
เมื่อสักครู่ เมื่อสักครู่เนี่ยเขาอ่านคุณณัชชาสสก้าวไกลคุณเอาภาพอนุทินมาทำไมเอาเปลี่ยน
ค่ะ อามา
อ่า
อ่านี่คุณณัฐชาจากก้าวไกลนะคะก็บอกว่าไม่ไม่แปลกกับการส่งมอบอำนาจ
เน่เน่เน่ ครับ
แต่ว่าอำนาจใหม่มันมีข้อเคลือบแคลงสงสัย ก่อนหน้านี้ยึดอำนาจจากคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งก็เป็นจากพรรคเพื่อไทย สุดท้ายส่งมอบอำนาจให้กับเพื่อไทยก็สงสัยหลายประเด็น สมานฉันท์เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าเบื้องหลังมีการกระทำอะไรที่กระทบต่อประชาชนหรือไม่อันนี้ต้องรู้ให้ได้ คนขัดแย้งกันมาหลายสิบปีสุดท้ายจับมือกันบอกเป็นการทลายความขัดแย้งที่ยาวนานมันต้องมีข้อเจรจาที่ตกลงกันได้ สิ่งที่ตกลงนั่นคืออะไร
ครับ
ประชาชนยังไม่ทราบ คุณณัฐชาบอกแบบนี้นะคะ
อื
อ่า
ม ผมนี่ชอบข่าว Workpoint มากเลย
อืม
ค่ะ
อยากได้อะไรอยากเรียกอะไรก็ขึ้นมาทันทีนะ คุณบรรจงเนี่ยชอบตรงเนี้ยมันสดจริงๆเนี่ยนะ
ค่ะ
คือ
หืม
คุณหยกเขากำลังอ่าน เรื่องคุณณัฐชาเนี่ยนะ
อืมอืม
ค่ะ
กำลังสงสัยในการจับมือของ
อืม ฮะฮะ
นายกสองคน แต่กลายเป็นภาพของหนูอนุทินปลื้ม
อืมก็
มันคนละมันคนละอารมณ์กันเลย
เครื่องเครื่องมันยังเครื่องมันยังไม่ทำงาน
นะ อ๋อเหรอ
<laughs> เออค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมเห็นนิดหนึ่งเมื่อกี้ตอนที่รถนายกเศรษฐาเนี่ยไปที่ทำเนียบ
ครับ
ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่ง นะครับผู้ชายคนนี้นะครับเนี่ยปรากฏตัวนะครับเป็นคนใกล้ตัวของอดีตนายกอย่างน้อยสองคนมาแล้วนะ นะครับในสมัยที่คุณทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีผู้ชายคนนี้ก็ตามเขาเรียกว่าเป็นคนติดตามเป็นตำรวจไง จนกระทั่งมาถึงนายกรัฐมนตรี นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรผมก็เจอผู้ชายคนนี้ ดูนะ
คนคนไหนอะคะ
ผู้กำกับหนุ่ยฮะ
อ๋อน่ะ
นะดูนะดูนะเมื่อกี้เห็นแวบๆมาอีกแล้วนะ
เออเออที่เมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยโบกให้รถตู้เข้ามาจอดอะ
ใช่ใช่ใช่ผู้กำกับหนุ่ยนี่เป็นตำรวจนะชื่อจริงก็คือพันตำรวจเอกวทัญญูวิทยาพโลไทย
ครับ
นะ
เน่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 คนนี้
นี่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 ไหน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 ยัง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 
ใช่ไหมใช่ไหม
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ไม่ใช่ใช่คุณเห็นแล้วนะครับเป็นคนที่เป็นคนติดตาม
เออ
อดีตนายกทักษิณอดีตนายกยิ่งลักษณ์ แต่วันนี้มาอีกแล้ว
ครับ
มาปรากฏตัวอีกแล้วนะ นะครับมีภาพไหมดูนะแวบๆมาอีกแล้ว นะในสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหเนี่ยที่คุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์นี่นะ ผู้กำกับหนุ่ยเนี่ยก็วิดไปวิดมานะ
อืม
แต่ว่าก็ยังจะสามารถอยู่ในตำรวจอยู่ปัจจุบันนี้อยู่ที่เข้าใจว่าน่าจะเป็นรองผู้บังคับการ
นี่เน่เน่เน่ ท่านนี้
อ่าใช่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 นี่นี่นี่นะ
ครับ
ตำแหน่งปัจจุบันไม่แน่ใจว่าเป็นรองผู้บังคับการกลุ่มงานผู้เชี่ยวชาญของสันติบาลหรือเปล่าไม่ทราบนะ
ครับ
ต้องลองดูเนี่ยมาอีกแล้วนะนี่มาอีกแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเป็นแมวเก้าชีวิต
อืม อ่า
นี่เอออ่ะ
ติดตามคุณทักษิณ
ต่อไปนี้ก็จะมาติดตามคุณเศรษฐาทวีสิน
ติดตามตั้งแต่สมัยคุณทักษิณใช่ไหมแล้วก็มีคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์
ใช่ใช่ใช่ อ่าใช่คุณยิ่งลักษณ์ใช่ใช่
แล้วก็คุณยิ่งลักษณ์ หลังจากนั้นก็ไปโผล่อยู่ที่ต่างประเทศ
อะไรอย่างนี้
ประมาณว่าแบบเฮ้ย
เออ
ไม่มาราชการอะไรเงี้ย
อะไรอย่างนี้แต่ว่าเป็นตำรวจอยู่นะยังยังเป็นอยู่นะ
เออ เออ ชื่อยังอยู่เหรอ
ชื่อยังอยู่ชื่อยังอยู่
อ๋อ
แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นตำรวจติดตามนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศ
หรือเปล่า
หรือเปล่าแน่แน่นอนเลยชัวร์เลย
เหรอ
เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยแมวเก้าชีวิตนะผู้กำกับหนุ่ยเนี่ย
อืม ครับ
เออเนี่ยผมมีเบอร์อยู่อ่าแต่ว่าเบอร์นานแล้ว
เออ <laughs>
ค่ะ